โอ้โห พี่ๆเอ้ยเห็นอะไรนั่นไหม ผมนี่ถึงขั้นต้องยูเทิร์นกลับมาเลยนะฮะผ่านร้านแตงโมร้านหนึ่งแต่ว่าไอ้เหี้ยร้านนี้โคตรเด็ดเลยนะพี่เดี๋ยวไปดูกันนี่ลงทุนยูเทิร์นมานะเดี๋ยวไปดูกันไปดูกัน โอ้โห มันช่างโดนใจจริงๆเลยโอ้โหมีเรียกด้วยโอ้ยไปจอดก็บ้าแล้วน้องเอ้ยโอ้ย โอ้ยเมียเพิ่งตายด้วย มาเดี๋ยวลงไปดูกันหน่อยนะพี่นะลงไปดูหน่อย โอ้ยกูถึงขั้นลืมดับรถเลยทีเดียว <laughs> นะ โอ้ยพี่สุดยอดมาก แตงโมร้านนี้ <laughs> โอ้โห เออขายยังไงครับเนี่ย
โลละสิบห้าบาท
โลละสิบห้า
สนใจไหม
สนใจมากเลยครับตอนนี้อยากได้แตงโมมากเลยครับผม <laughs> โลละสิบห้าบาท
ได้
เอ่อขายเป็นลูกไหมครับ
เออ จะรับแตงโมหรือรับ
โอ้รับหนูสิครับผมจะถามอยู่แล้วครับผมเอาทำไมแล้วครับแตงโม เออเอาไงดีวะโอ้อยากจะเหมาเหลือเกินเอาเอาสัก สองลูกก็แล้วกันครับสองลูกชั่งให้หน่อยนะครับโอ้ย โอ้โห เอ้ยเมียอย่ามาเห็นคลิปนี้นะเมียอย่ามาเห็น <laughs> คลิปนี้จะซ่อนไว้เลยไม่ให้เมียดู ตามมาได้นะครับพี่ๆนะฮะตามมาได้นะครับผมเดี๋ยวจะลงพิกัดไว้ให้ นะครับบอกได้คำเดียวว่าเด็ดมากร้านนี้ โอ้โหดูการยกแตงโมของน้องเขานี่มันช่าง นะ นะไอ้มะพร้าวที่ว่าเด็ดเจอแตงโมกูเข้าไปเออ นะเอาสองลูกนะจ๊ะ
ค่ะ
ช่างให้พี่หน่อยนะจ๊ะ โอ้โห เรียกได้ว่าผมไม่มีสมาธิในการซื้อแตงโมเท่าที่ในชีวิตผม เคยเกิดขึ้นมาเลย นะ โอ้โห นะฮะใครที่ ไม่ชอบกินแตงโมนะครับผมรับรองว่าถ้าดู คลิปนี้เห็นร้านนี้ผมว่าพี่อยู่ไหนพี่แม่งต้องขับรถมาซื้อแตงโมเหมือนผมแน่นอนผมผ่านไปแล้วผมยังย้อนกลับมานะยูเทิร์นกลับมา อ่า กี่บาทครับ
เออ สามสิบ
อ่า
หนึ่งร้อยไม่ได้เหรอ
หนึ่งร้อยก็ได้จ้าให้ทั้งชีวิตพี่ก็ให้ได้จ้าน้อง โอ้โหแตงโม
ค่ะ
โอเคนะครับหนึ่งร้อยบาทครับ
ขอบคุณค่ะ
ชื่อน้องอะไรนะครับ
อุ๋งอิงค่ะ
อุ๋งอิง
ใช่
มี Facebook หรืออะไรไหมครับ
มีค่ะ
อ่า
ชื่ออุ๋งอิงมโค่ะ
อุ๋งอิงมณีนุชโอเค
ค่ะยังไงก็ไปติดตามด้วยนะคะ
ครับผมติดตามทั้งชีวิตเลยจ้ะน้องขอบคุณนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
ขายดีๆนะจ๊ะ
ค่ะ
bye bye หน่อยได้ไหม <laughs> จุ๊บจุ๊บด้วยโอ้โห ไปแล้วนะพี่นะโอ้ยไม่อยากไปเลยอยากจะอยู่ร้านนี้นะครับ ยังไงก็มาอุดหนุนน้องเขาหน่อยนะครับ
ฝากอุดหนุนด้วยนะคะ
ฝากอุดหนุนด้วยนะคะ ไปแล้วนะครับสวัสดีนะครับผม
สวัสดีค่ะ